สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Jung_E เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอนาคตที่มนุษย์นั้นต้องย้ายไปอยู่อวกาศ แต่แล้วก็มีสงครามเกิดขึ้น ยุน Jung_E หนึ่งในทหารรับจ้างไปทำสงครามนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสระหว่างต่อสู้ และก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา เธอก็เลยถูกบริษัทนำข้อมูลสมองนั้นมาใช้ ในการพัฒนาหุ่นยนต์นักรบเพื่อจะมาหยุดสงครามนี้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด กัปตันยุน Jung_E เป็นทหารรับจ้างจากทีม 45 เธอตื่นขึ้นมาท่ามกลางซากปรักหักพัง ก่อนที่เธอจะลงมือต่อสู้กับหุ่นยนต์ที่กรูเข้ามา และทันใดนั้นก็มีหุ่นขนาดใหญ่เนี่ยยิงมาที่เธอ ซึ่งมันก็คือซิมโบใหม่ของพวกอาเดรียน ทันใดนั้นเธอเองก็พยายามจะพุ่งเข้ามาโจมตีมันทางด้านหลัง ตามคำสั่งที่ได้ยินมาจากผู้บัญชาการ ขณะที่เธอคิดว่ากำจัดมันได้แล้ว มันกลับปล่อยสารอะไรบางอย่างออกมาทำให้ไฟนั้นลุกท่วม และก็วิ่งหนีไป ยุน Jung_E นั้นพยายามจะวิ่งตามมันไปอย่างช้าๆ พลางก็ซ่อนตัวจากมันโดยการหลบอยู่บนหลังคา แต่ว่ากลับถูกตรวจจับได้ ก็เลยต้องต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เธอพลาดท่าโดนยิงเข้าที่มือ แม้จะบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่ก็ทำให้ร่างกายของเธอนั้นแข็งทื่อทันที เหล่านักทดลองก็เข้ามาตรวจสอบร่างกายของยุน Jung_E พร้อมกับนำสายไฟเสียบไปที่ท้ายทอยของเธอ และก็ตั้งค่าบางอย่าง ก่อนทุกคนจะนำเธอออกจากห้อง ระหว่างทางเดินก็ได้มีการสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมามากมาย โดยในหัวของหุ่นยนต์ทุกตัวน่ะล้วนมีใบหน้าของยุน Jung_E และเมื่อถึงที่หมายหุ่นยนต์ของ Jung_E นั้นก็ถูกส่งผ่านลิฟต์ขึ้นไปยังห้องทดลองแห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีเครื่องมือเต็มไปหมดณห้องรับรอง อาหารหรูมากมายถูกจัดวางไว้อย่างสวยงาม คิมซังฮุน ซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโครนอย ก็ไล่ตรวจสอบอาหารเหล่านั้น ก่อนจะเรียกเชฟมาถามถึงความปลอดภัยของปลาปิรันย่าที่ดูน่ากลัว ในขณะที่เชฟเนี่ยกำลังกังวลจนหน้าซีดเขานั้นก็เฉลยว่าก็แค่ล้อเล่นเท่านั้น และก็บอกกับทุกคนที่เตรียมงานว่าต้องทำให้ดี เพราะวันนี้คือวันที่สำคัญ หัวหน้ายุนซองฮยอนนั้นได้เดินเข้ามาห้องอาหาร และก็ถามถึงความจำเป็นในการต้องเตรียมอาหารต้อนรับอย่างใหญ่โตขนาดนี้ คิมซังฮุนก็เลยบอกว่าเป็นเพราะว่าเหล่าผู้ใหญ่จะมาถึง ก็เลยต้องจัดเตรียมเป็นอย่างดี เมื่อถึงเวลาสำคัญเหล่าทหารยศใหญ่เนี่ยก็นั่งในห้องรับรองอย่างน่าเกรงขามทำให้คิมซังฮุนมีท่าทางประหม่าเล็กน้อย เขาเริ่มเปิดวิดีโอนำเสนอซึ่งก็มีเนื้อหาว่าคศ 2135 โดยน้ำทะเลที่สูงขึ้น และก็ทรัพยากรที่หมดสิ้นไปทำให้มนุษย์นั้นต้องแสวงหาชีวิตใหม่ มนุษย์บน shelter ที่สร้างขึ้นมาในอวกาศนั้น ก็ได้พบกับโอกาสครั้งใหม่ แต่ว่าไม่นาน shelter 82 และก็ 3 นั้น ได้ประกาศว่าตัวเองนั้นก็คือเขตปกครองของอาเดรียน และก็ก่อสงครามให้ทั้งโลกและก็ shelter นั้นเกิดความวุ่นวาย และสงครามระหว่างกองกำลังพันธมิตรและก็อาเดรียนนั้นก็ดำเนินมาตลอด 40 ปี ศูนย์วิจัยพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2130 ระหว่างนั้นนายพลก็รู้สึกเบื่อหน่ายก็เลยบอกให้เขาน่ะรีบเข้าประเด็น วิดีโอนั้นก็ถูกเร่งไปถึงเรื่องราวของยุน Jung_E ทหารรับจ้างในตำนานของสงครามอาเดรียน เมื่อ 35 ปีก่อน เธอนั้นได้ร่วมปฏิบัติภารกิจระเบิดแทง shelter 25 ของอาเดรียน แต่ว่าหลังจากที่ภารกิจล้มเหลว เธอนั้นก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ศูนย์โคลนอยก็เลยยินยอมและก็สนับสนุนให้รักษายุนจองอีไว้รวมถึงการโคลนสมองของเธอเพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นไปพัฒนาและก็สร้างสุดยอดนักรบ AI สังหารที่มีทักษะกลยุทธ์ในการสู้รบความจงรักภักดีและก็จิตใจทั้งหมดที่เป็นของเธอคิมซังฮุนก็ได้บอกอีกว่าโปรแกรมนี้จะใช้ชื่อว่าจองอีโดยที่มีดร.ยุนซอยอนซึ่งเป็นลูกสาวของยุนจองอีมาร่วมโครงการด้วยยุนซอยอนนั้นได้บอกอธิบายถึงข้อมูลที่โคลนมาจากสมองของยุนจองอีพวกเขาวางแผนจะพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ที่มุ่งไปยังทักษะการต่อสู้โดยอาศัยข้อมูลของสมองจากภารกิจสุดท้ายของเธอและก็นำมาพัฒนาสุดยอดปัญญาประดิษฐ์นายทหารใหญ่นายหนึ่งเนี่ยก็แจ้งว่าเป็นเพราะว่ายุนจองอีนี่แหละที่ปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จเลยทำให้สงครามน่ะยืดเยื้อมาถึง 40 ปีแต่ว่าซอยอนน่ะก็ยืนยันว่าจะทำให้กัปตันยุนจองอีนั้นทำภารกิจให้เสร็จให้ได้และจะทำให้เธอน่ะกลายเป็นฮีโร่ของกองกำลังพันธมิตรไปตลอดกาลหลังจากจบการนำเสนอคิมซังฮุนน่ะก็เดินเข้ามาเพื่อชื่นชมการนำเสนอของซอฮยอนเขากล่าวว่าหากครั้งนี้ทำสำเร็จก็จะได้ส่งมอบสินค้าสักทีเขาชวนเธอมาดื่มกาแฟแต่ว่าเธอก็ปฏิเสธเพราะว่าต้องไปสัมภาษณ์หมายเลข17เพื่อจะให้รู้ข้อมูลชัดเจนมากขึ้นซอยอนนั้นเข้ามาในห้องทดลองที่มีหุ่นยนต์ของจองอีอยู่เมื่อนักทดลองเริ่มเปิดใช้งานหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดแม้จะเรียกชื่อเธอแต่ก็ไม่สามารถหยุดมันได้และถึงแม้จะตั้งให้มันไร้ความรู้สึกแต่มันก็ยังคงกรีดร้องด้วยความกลัวซอยอนก็เลยหยุดการสัมภาษณ์และนั่นก็ทำให้หมายเลข17ถูกทำลายระหว่างทางเดินเธอก็ได้คุยกับนักทดลองคนใหม่ที่มีชื่อว่าแจกยองเขาบอกว่าเขาน่ะยกย่องให้กัปตันยุนจองอีน่ะเป็นฮีโร่ตั้งแต่เด็กๆก็เลยอยากย้ายเข้ามาทำงานในทีมซอยอนน่ะก็เล่าว่าแม่ของเธอน่ะต่อสู้เป็นทหารรับจ้างเพื่อหาเงินมาผ่าตัดเนื้องอกในสมองให้เธอโดยในวันที่เธอต้องเข้าผ่าตัดมันก็คือวันสุดท้ายที่แม่ของเธอน่ะไปรบหลังจากคุยกันเพียงเล็กน้อยซอยอนนั้นก็ต้องไปเข้าสอบจริยธรรมต่อก็เลยสั่งให้แจกยองน่ะเป็นคนเขียนรายงานการทดสอบต่อมาเธอน่ะก็ขึ้นไปบนรถไฟที่แล่นเข้าสู่เมืองซึ่งก็เต็มไปด้วยผู้คนและก็ตึกรามบ้านช่องเธอได้ยินเสียงเด็กหญิงบนรถไฟร้องหาแม่ทำให้เธอนึกถึงตัวเองตอนที่เธอยังเด็กก่อนจะเข้าผ่าตัดแม่ของเธอนั้นก็เลยเข้ามาให้กำลังใจและก็สัญญาว่าถ้าหากทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะรีบกลับมาเมื่อนึกถึงเหตุการณ์นั้นเธอก็ทำได้เพียงแค่ถอนหายใจการสอบจริยธรรมครั้งที่ 8 ของยุนซอยอนนั้นเธอถูกตั้งคำถามต่างๆนานาเช่นเคยมีสัตว์เลี้ยงมาก่อนหรือเปล่าเคยรู้สึกผูกพันกับสินค้าหรือวัตถุต่างๆหรือไม่เธอเคยตั้งชื่อสิ่งของหรือเปล่าจากนั้นเธอเนี่ยก็เข้าพูดคุยกับหมอและก็ได้รู้ว่าโรคมะเร็งของเธอมีการแพร่กระจายไปทั่วและก็ไม่สามารถรักษาได้โดยการผ่าตัดอีกแล้วเธอเหลือเวลามากสุดแค่3 เดือนหมอน่ะก็เลยบอกให้เธอถ่ายทอดข้อมูลสมองน่ะไปยังร่างกลแทนเธอก็เลยถามถึงค่าใช้จ่ายหมอน่ะก็เลยแนะนำเป็นชนิดดีซึ่งไม่สามารถได้รับสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเช่นการแต่งงานการย้ายถิ่นฐานโดยอิสระและก็การอุปถัมภ์เด็กพร้อมกับต้องเซ็นยินยอมมอบข้อมูลสมองให้แก่รัฐบาลถ้าหากเธอยังรู้สึกว่าแพงเกินไปเนี่ยก็ยังมีชนิด C อยู่ซึ่งก็ต้องเซ็นยินยอมให้ข้อมูลสมองแก่บริษัทที่สั่งซื้อและก็อาจถูกนำไปโคลนต่อจำนวนมากทำให้ไม่ถูกปฏิบัติอย่างมนุษย์แต่มันจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยแถมครอบครัวก็ยังได้เงินสงเคราะห์ด้วยซอยอนก็บอกว่าจะลองไปคิดดูต่อมาเธอก็นึกถึงภาพตัวเองในวัยเด็กหลังจากที่แม่ของเธอได้รับบาดเจ็บเธอเนี่ยก็นั่งมองยายคุยกับชายสองคนที่พูดถึงเรื่องการโคลนสมองของแม่ โดยเขาขอให้เซ็นยินยอมขายสมองกับบริษัท เพื่อนำไปโคลนและก็สร้างหุ่นยนต์ที่ใช้ในการสู้รบยายของเธอเนี่ยก็ยินยอม ก่อนจะมีหญิงสาวนั้นเข้ามาคุยกับเธอพร้อมกับมอบของขวัญให้เป็นตุ๊กตาที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับแม่ ทั้งก็ยังบอกว่าแม่ของเธอน่ะจะเป็นฮีโร่ตลอดไปณห้องทดลองมีการทดสอบหุ่นยนต์ Jung_E หมายเลข 18 ตอนที่กำลังจะเริ่มทดสอบ คิมซังฮุนก็ได้เสนอให้ลองอะไรที่แตกต่างจากเดิม โดยการยิงขาข้างหนึ่งของมัน พอนักทดลองได้ฟังก็ทำตามคำสั่ง เมื่อหุ่นยนต์ Jung_E น่ะถูกเปิดขึ้น เธอน่ะก็เกิดความเจ็บปวด นักทดลองก็บอกว่ามันถูกยิงจุดเดียวกับหมายเลข 17 ก็เลยน่าจะเป็นจุดที่รับรู้ความเจ็บ พร้อมกับมีจออีกอันหนึ่ง ที่แสดงภาพของ Jung_E กำลังต่อสู้กับหุ่นยนต์ และทันใดนั้นนักทดลองน่ะก็บอกว่าความอยากต่อสู้นั้นลดลงไปแล้ว เลยจำเป็นต้องจบการทดสอบทันที แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นาน Jung_E น่ะกลับลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะถูกยิงเข้าที่หัวแล้วก็ล้มไป เมื่อซังฮุนเข้าไปดูที่จอก็พบกับจุดใหม่ในสมองที่ไม่เคยถูกกระตุ้นมาก่อน เขาก็เลยสั่งให้เน้นจุดตรงนั้นเป็นจุดสีเหลืองเอาไว้ วันต่อมากลุ่มนักทดลองของโครนอยรวมถึงคิมซังฮุนน่ะก็ได้เดินทางไปยังสำนักงานใหญ่โครนอย ขณะที่กำลังเดินไปที่ห้องประชุม เขาก็ได้เจอกับอีเซยอนหัวหน้าแผนกพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เดินมากล่าวทักทายแล้วก็บอกว่าท่านประธานน่ะไม่ได้มาที่สำนักงาน โดยสั่งให้เธอน่ะเป็นคนรับฟังผลสรุปของการวิจัยแทน แต่ว่าคิมซังฮุนเนี่ยก็ไม่ค่อยสบอารมณ์กับเธอสักเท่าไหร่ เพราะเป็นแผนกที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมา เมื่อกลับมาถึงศูนย์วิจัยโครนอย คิมซังฮุนกับยุนซอยอนนั้นก็ได้ไปเจอกับท่านประธาน เมื่อเข้าไปที่ห้องรับแขก ซอยอนกลับพบว่าเกิดความผิดปกติกับคิมซังฮุน ตัวของเขาได้หยุดชะงักลง ก่อนที่เธอจะเห็นว่ามันคือฝีมือของท่านประธานที่นั่งรออยู่ในห้องแล้ว ซอยอนก็เลยบอกความคืบหน้าของการวิจัยกับท่านประธานทราบ เขาก็เลยบอกกับเธอว่าตั้งแต่นี้ต่อไปน่ะไม่จำเป็นต้องพยายามอีกแล้ว เพราะมันใกล้จะหมดยุคผลิตอาวุธแล้ว สงครามน่ะอาจจะใกล้ยุติ เพราะกองกำลังพันธมิตรกับอาเดรียนน่ะจะตกลงกันได้ อนาคตน่ะคงต้องไปผลิตหุ่นยนต์แม่บ้าน หรือว่าหุ่นยนต์บริการแทน และโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คงต้องจบลง นั่นทำให้เธอน่ะรู้สึกแย่มาก เธอก็เลยขอร้องให้ทำโปรเจกต์แม่ของเธอต่อไป แต่ว่าเธอน่ะก็ถูกปฏิเสธ อีกทั้งท่านประธานน่ะก็มีแผนจะทำลายคิมซังฮุน ซึ่งก็เป็นหุ่นยนต์ที่ท่านประธานน่ะสร้างขึ้นมาเพื่อให้เหมือนกับตัวเอง เขาก็เลยบอกให้เธอน่ะปล่อยวางทุกอย่างซะ ต่อมาคิมซังฮุนที่มาดูการทดสอบเนี่ยก็หงุดหงิดว่าทำไม Jung_E นั้น ถึงหนีจากจุดเดิมที่ถูกยิงไม่ได้สักที เขาก็เลยสั่งให้นำหมายเลข 22น่ะไปสัมภาษณ์เพื่อหาคำตอบว่าส่วนสีเหลืองน่ะคืออะไร เมื่อเปิดระบบขึ้นซังฮุนน่ะก็สั่งให้ตัดแขนของมัน แต่เขาพบว่าส่วนสีเหลืองที่เน้นไว้นั้นไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเลย เขาก็เลยเข้าไปยิงขาซ้ายของหุ่นด้วยตัวเอง เมื่อสั่งให้เปิดเครื่องก็พบว่าไม่สามารถจะเปิดได้ ซอยอนน่ะก็เลยบอกว่ามีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่สามารถควบคุมมันได้ ซังฮุนน่ะก็พยายามจะบังคับให้ซอยอนน่ะเปิดเครื่อง โดยการนำปืนมาจ่อหัวเธอ ก่อนที่นักทดลองน่ะจะมาตามให้ซังฮุนน่ะไปพบกับท่านประธานที่สำนักงานใหญ่ ซอยอนน่ะก็เลยบอกให้ทุกคนน่ะจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดที่มี แล้วก็ส่งให้กับเธอซะ เพราะโปรเจกต์น่ะได้ถูกยุบลงไปแล้ว ต่อมาซอยอนน่ะก็เข้ามานั่งเพียงลำพังในห้องทดลองที่ถูกปิดใช้งาน ก่อนจะเห็นความผิดปกติบางอย่างในแท็บเล็ตของเธอ เธอก็เลยรีบไปหาแจกยองที่ห้องทำงาน เพื่อถามข้อมูลของสมองที่ถูกคัดลอกแล้วก็ส่งออก เขาบอกว่าเพียงนำมาตรวจสอบอะไรนิดหน่อย เมื่อซอยอนน่ะเดินเข้าไปในห้องทำงานของแจกยอง กลับเจอกับหุ่นยนต์ Jung_E ในสภาพที่เปลือยกาย เขาน่ะบอกว่าสิ่งที่ทำน่ะไม่ใช่เหตุผลส่วนตัว แต่นี่คือคำสั่งของสำนักงานใหญ่ที่อยากจะผลิตสินค้าใหม่ เมื่อได้ฟังอย่างนั้นเธอก็ออกจากห้องไป เธอเดินเข้าไปห้องทดลอง และซังฮุนก็บอกว่าสำนักงานใหญ่นั้นอนุญาตให้จำลองระบบการรบได้ถึงแค่พรุ่งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ซอฮยอนก็เลยเริ่มเปิดเครื่องหุ่นยนต์ของจองอีขึ้นมา และก็พบว่ามันสามารถคุยโต้ตอบกับเธอได้อย่างคนปกติ ซอยอนก็บอกว่าอีกไม่นานจองอีเนี่ยจะค่อยๆหลับไป แล้วก็ตายลงในที่สุด แต่ก่อนจะตายจองอีเนี่ยก็ได้บอกว่า วันนี้ลูกสาวของเธอน่ะเข้ารับการผ่าตัด ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่า ขณะเดียวกันส่วนสีเหลืองนั้นก็ถูกกระตุ้นขึ้นมา ซอยอนนั้นก็ตอบไปว่าการผ่าตัดน่ะเรียบร้อยดี จองอีนั้นก็มีท่าทางดีใจและก็โล่งใจอย่างมาก และเธอเนี่ยก็ยังเล่าอีกว่าลูกสาวได้ให้ตุ๊กตากับเธอก่อนที่เธอน่ะจะออกรบเพื่อจะอวยพรให้เธอน่ะโชคดี ซอยอนเมื่อได้ยินอย่างนั้นน่ะก็เริ่มร้องไห้ ก่อนจะได้ยินจองอีน่ะบอกว่าเธอทำมันหายระหว่างการต่อสู้ก็เลยเสียใจมาก เมื่อพูดจบหุ่นยนต์จองอีน่ะก็หยุดทำงาน และนั่นก็ทำให้ซอยอนน่ะร้องไห้หนักมากขึ้น วันต่อมาหุ่นยนต์ของจองอีนั้นก็ถูกนำไปทดสอบเป็นครั้งสุดท้าย โดยที่มีซอยอนน่ะไปด้วย หลังจากที่นักทดลองคนอื่นออกไป ซอยอนน่ะก็ได้อธิบายให้กับหุ่นยนต์จองอีฟังว่า วันนี้จองอีน่ะต้องสู้รบ และก็ได้รับบาดเจ็บจนโคม่า และหลังจากนั้นก็จะมีคนโคลนสมองของเธอน่ะไปสร้างหุ่นยนต์นักรบแบบเดียวกับเธอ เมื่อถึงเวลาทดสอบครั้งสุดท้าย การทดสอบน่ะก็เหมือนเดิมทุกอย่าง จองอีน่ะก็ล้มลง ซังฮุนน่ะก็เลยสั่งให้จบการทดสอบ แต่ว่าแจกยองน่ะกลับพบว่าการตอบสนองของสมองในวันนี้ดูจะน้อยกว่าปกติ แต่ว่าซังฮุนเนี่ยก็ไม่สนใจอะไร แต่ว่าระหว่างที่กำลังออกไป เขาก็ต้องย้อนกลับมาในห้องทดลองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะมาดูวิดีโอการต่อสู้ทำให้พบว่าในครั้งนี้จองอีเนี่ยไม่ได้โดนยิง เขาก็เลยสั่งให้เปิดระบบสัญญาณฉุกเฉิน และนั่นก็ทำให้สัญญาณน่ะดังขึ้น พร้อมกับมีการปล่อยหุ่นยนต์นักรบน่ะออกไป หุ่นยนต์จองอีเนี่ยก็ทำร้ายนักทดลองที่นำตัวเธอไป จนล้มลงแล้วก็วิ่งหนี และเธอเนี่ยก็วิ่งไปเจอกับห้องหนึ่ง ซึ่งก็มีแต่หุ่นยนต์จำลองของตัวเธอเต็มไปหมด และขณะนั้นหุ่นนักรบ AI เนี่ยก็ตามมาเจอเธอ และก็ต่อสู้กันในห้องนั้น ขณะเดียวกันซอยอนนั้นก็พยายามตามหาจองอี ซึ่งก็โชคดีที่เธอเนี่ยช่วยจองอีได้ทัน แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลไปที่นักรบ AI ตัวหนึ่ง เพื่อจะพาเธอหลบหนีเหล่า AI นักรบน่ะก็เข้ามาในห้องนี้แล้วก็คิดว่าจองอีน่ะตายแล้ว ซอยอนน่ะก็พานักรบ AI ตัวหนึ่งที่มีข้อมูลสมองของจองอีนั้นหนีขึ้นไปบนรถไฟ แต่กลับพบว่าผอ.คิมซังฮุนนั้นก็อยู่บนรถไฟด้วย ซอยอนน่ะก็บอกว่าเธอลบข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวของยุนจองอีน่ะไปหมดแล้ว ซังฮุนน่ะก็เลยใช้ปืนยิงซอยอนทำให้นักรบ AI ตัวนั้นน่ะเริ่มต่อสู้ เพื่อจะเข้ามาปกป้องซอยอน และนั่นก็ทำให้ซังฮุนเนี่ยได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าที่แท้จริงแล้ว เขาก็เป็นเพียงแค่หุ่นที่ท่านประธานน่ะสร้างขึ้นมาเช่นเดียวกัน เขาเข้าต่อสู้กับจองอี รวมถึงกลุ่ม AI นักรบที่ตามมาเป็นกองกำลังเสริม ซังฮุนเนี่ยก็เลยใช้ปืนยิงไปที่จองอีทำให้ขบวนรถไฟนั้นขาด และตัวเขานั้นก็หล่นไปด้วยเหลือเพียงแค่ซอยอนและก็จองอีที่อยู่บนรถไฟ จองอีพยายามจะห้ามเลือดให้กับซอยอนที่ถูกยิง แต่ว่าซอยอนเนี่ยก็บอกให้จองอีเนี่ยหนีไป ก่อนที่ตำรวจจะมา ทั้งก็ยังบอกให้เธอนั้นไปใช้ชีวิตอิสรภาพตามที่เธอต้องการ จองอีเนี่ยก็เลยกอดแล้วก็ไสแก้มของซอยอนเหมือนกับที่เคยทำเมื่อตอนวัยเด็กทำให้ซอยอนรู้ว่าจองอีนั้นไม่เคยลืมลูกสาวเลย ก่อนที่จองอีเนี่ยจะวิ่งเข้าไปในป่า และก็ปีนขึ้นไปสู่ยอดสูงสุดของต้นไม้ เพื่อจะมองดูพระอาทิตย์ขึ้น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะบอกว่าในเรื่องกราฟิกนะฮะต้องบอกว่าดีมากๆเลย ถึงแม้มันจะมีบางช่วงที่ดูแล้วจะลอยๆไปหน่อย แต่มันก็โอเคดี ส่วนทางฝั่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะงงๆหน่อยนะครับอาจจะมียืดเยื้อบางช่วง เกี่ยวกับพวกปัญหาเศรษฐกิจต่างๆที่โลกเจอ แต่พอมันถึงช่วงท้ายเรื่องเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ของแม่และก็ลูกส่วนใหญ่ แต่ว่าเสียดายที่ว่าตัวหนังเนี่ยกลับโฟกัสจุดนี้มากเกินไปนิดนึง ถ้าถอยมาหน่อยนะครับแล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องของหุ่นยนต์ การแอคชั่น การต่อสู้ ความบู๊ดีเดือดอะไรเงี้ย มันจะดีมากๆเลยตรงนี้ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่สามารถดูได้เพลินๆเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 5.5 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่าเนี่ยไม่มีคะแนนเลยนะครับและหากใครชอบนะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ